สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ <laughs> 4 พฤศจิกา เริ่มหนาวแล้วครับ ที่จังหวัดน่านครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เข้ามาสวนยางอำเภอเวียงสาครับ มาดูบรรยากาศครับ บรรยากาศแถวๆนี้มันอยู่บนภูเขาคุณผู้ชม นี่ครับบนภูเขาแบบนี้ ถ้าถามว่ามีริมห้วยไหมริมห้วยก็อยู่ข้างล่างนู่นครับ จนช่วงนี้ไม่มีน้ำแล้วครับ เพราะว่า จะเป็นห้วยแบบห้วยแล้งนะครับ บรรยากาศที่สวนยางที่ปลูกใหม่ครับ ที่ปลูกใหม่ ก็ยังผมวันนี้จะเข้ามาตัดหญ้าด้วยครับ มาดูบรรยากาศครับ นี่ครับคือปลูกยางพาราที่อยู่บนภูเขาไม่มีน้ำเราก็ต้องขนน้ำมานี่ครับ มาจากนู่นแหละครับ ข้างล่างนู่นแหละครับเอามาใส่ไว้เพื่อจะไว้ใช้ในสวนนี่แหละครับ ถ้าถามว่าเจาะบาดาลได้ไหมผมว่าเจาะบาดาลต้องใช้เงินเยอะครับ เพราะเราไม่ได้เรา ถ้าเรามานอนนี่ก็เจาะคุ้มอยู่แต่ถ้าเราไม่ได้นอนเป็นเรื่องเป็นราวก็คงไม่เจาะครับ คงจะขนงานแบบนี้ก็จะสะดวกกว่าครับ หรือไม่ดังนั้นก็ซื้อแท้งราคาประมาณสัก 2,500 2,600เนี่ยนะครับ แท้งประมาณ1,000 ลิตรเนี่ยมาใส่ตรงนั้นไว้นะครับ ที่อำเภอเมืองที่ตำบลเรืองผมก็ใส่ไว้ครับ ใช้ได้ครับ ก็ถือว่า น้ำ1,000 ลิตรนี่ก็ถือว่า ใช้ไม่เยอะก็ถืออยู่ได้เป็นนู่นนะครับ ใกล้จะหมดก็นู่นนะครับเดือนเมษาในเมษาฝนก็ลงมาแล้วครับ1,000 ลิตรเนี่ยนะใช้เฉพาะพวกเรานะครับ 2-3 คนเนี่ยไม่ใช้ไม่เยอะไม่ได้อาบนะครับ ใช้พอล้างไม้ล้างมือล้างถ้วยล้างจานอย่างนี้ได้อยู่ครับ มาดูครับว่า ผมทำงานกันอย่างไรนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับ <laughs> ผมไม่เป็นน้องครับ ทุกคนวันนี้ผมมาคนเดียวครับ <laughs> ทุกคนกว่าจะได้ทำงานจริง ๆ ตัดหญ้าในกล้อง ผมว่ากว่าจะทำงานเล็กน้อยก็กินเวลาไปครึ่งวันแล้วครับ เราเดินทางอีกครับ เดินทางจากในเมืองมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 20 กิโลเมตรครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่าๆแล้วครับ ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยผมว่า สงสัยว่าจะหุง ทำกับข้าวกินแล้วครับ ก็พอดีครับครึ่งวัน ทำตัดหญ้าจริงๆก็แค่ครึ่งวันแล้วครับ คุณผู้ชมดูครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้แล้วครับ ถังละ20 ลิตรครับ5 ถังก็100 ลิตรครับ2 ถังก็100 ลิตรพอดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมคงจะ ทำอาหารครับ เดี๋ยวทานข้าวแล้วก็ แล้วค่อยออกต้นนู่นออกประมาณสัก เที่ยงคืนนะครับทำงานนะครับ อ้าวคุณผู้ชม เดี๋ยวปิดฝาหม้อครับเพราะว่า เดี๋ยวยุงเขาจะมาไข่ไว้ครับ ไม่ปิดฝาไว้คุณผู้ชมดูครับ ใบมะขามหล่นลงมาครับ ทำให้น้ำมันเน่าครับนี่ครับใบมะขามเนี่ยครับ นี่ก็ถ้าไม่มีต้นไม้แถวๆนี้ผมว่าอากาศร้อนมากครับ ไอ้พวกนี้ก็มีประโยชน์ครับ บังแสงแดดไว้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าทำให้ร่มเย็นนะครับกระท่อมเราร่มเย็น เราจะมาทำอาหารการกินกันครับคุณผู้ชม พอดีผมจะ เอานั่นมาครับ ผมจะนึ่งไก่ครับ โอ้ย นะครับผมเอาหม้อนึ่งมาด้วยครับ พอดีเอาไก่ย่างมาเวลาเราจะมาย่างก็ช้าผมว่าเรามานึ่งไก่ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมรับมือถือครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพักคลิปก่อนครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ ทุกคนเรามาต่อคลิปครับ เวลาเรามาเอารถกระบะมาก็ดีอย่างครับเอา เวลาจะเข้าสวนนี่เราก็เตรียมให้พร้อมครับเพราะรถกระบะยังไงเขาก็กว้างอยู่แล้วครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์นี่ก็เอาอะไรมาไม่ได้ครับ นี่เราก็จะนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราคงจะกินข้าวกันครับ เนี่ยเป็นไก่ย่าง5 ดาวครับ เราต้องมาอุ่นครับ น่าจะอุ่นครั้งเดียวนะครับเอาไว้มื้อเย็นด้วยครับอุ่นครั้งเดียวให้มัน เรียบร้อยนะจะได้ประหยัดแก๊สนะครับ โอ้ สิ่งที่จะลืมไม่ได้นะเข้าป่าเข้าสวนก็นี่ครับจุดพวกยากันยุงนี่ก่อนครับไล่แมลงครับพวกแมลงตัวเล็กๆนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับไล่ในระดับหนึ่งครับบางครั้งเราขี้เกียจสุมไฟครับมันเสียเวลาครับสุมไฟนะครับใช้แบบนี้รวดเร็วกว่าไวกว่าครับเราจะได้เซฟเวลาไปทำงานอย่างอื่นครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับการใช้ชีวิตในป่านะครับในสวนนะครับอยู่คนเดียวครับต้องทำคนเดียวให้ได้คุณผู้ชมนะครับบรรยากาศ ไม่มีใครสักคนครับ <laughs> มีแต่ผมกับเจ้าตูบนะเอามาเป็นเพื่อนนะ เจ้าตูบเนี่ยข้อดีเขาก็เอามาไว้ เฝ้ารถเฝ้าอะไรครับเวลาไปทำงานไกลๆอยู่นู่นไกลครับเนื้อที่ประมาณ10ไร่หรือ12ไร่ในไกลมากครับ สุดลูกหูลูกตาแล้วครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ จะลาแล้วก็จะคุยกับผู้ชมอยู่ครับ ถ้าไม่มีผู้ชมก็เหงาครับ